สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่วง review สินค้ากับร้าน C.S.IT System กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมา review case ใหม่จากทางแบรนด์ antec นะครับผมเป็นรุ่น CX200M นะครับผมเป็นเคส mini tower นะครับตัวนี้ซึ่งโดยสีของตัวเคสนะครับ ตอนนี้จะมีทั้งสีดำและสีขาวนะผมด้านข้างจะเป็น tempered glass แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น tempered glass นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดของตัวเคสกันก่อนนะครับ โดยหน้ากว้างของตัวเคสตัวนี้นะครับผมจะมีความกว้างอยู่ที่ 210 มิลนะครับ แล้วมีความยาวของตัวเคสนะครับอยู่ที่ 350 มิลนะครับ แล้วมีความสูงของตัวเคสนะครับอยู่ที่ 392 มิลนะครับตัวนี้ โดยด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่ม power switch ให้ 1 ปุ่มนะครับ และปุ่ม reset switch ให้อีก 1 ปุ่มนะ แล้วก็มีปุ่ม 3.5 รวมไมค์หูฟังนะครับ ให้อีก 1 ช่องนะครับ ตัวนี้แล้วมี USB 3.0 ให้ถึง 2 ช่องเลยนะครับสำหรับเคส CX200M จากทางแบรนด์ antec นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวเคสกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะกันเลย โดยตัวเคสนะครับจะเป็นขันน็อต2ตัวแล้วเอาออกมาได้เลยนะครับ ตามนี้เลย นี่ครับก็จะเป็นกระจกแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ เรามาถึงที่ตัวหน้าเคสนะครับ ตัวหน้าเคสก็สามารถแกะออกมาได้นะครับ ด้วยการเปิดด้านหน้าออกมาเลยนะครับนี่ครับ กดดันออกมาได้เลย ตัวหน้าเคสนะครับ นี่ดันออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะแกะออกมาเป็นแผ่นนี้ได้เลย นี่แบบนี้เลยครับ เรามาดูที่ในตัวเคสกันเลยนะครับ ตัวเคสตัวนี้จะมีพัดลมแถมมาให้ถึง 5 ตัวเลยนะครับ ตัวนี้จะมีแถมมาให้ด้านล่าง 2 ตัว ด้านบน 2 ตัว และด้านหลัง 1 ตัวนะครับ โดยพัดลมที่แถมมาให้ตัวนี้ครับผมก็จะเป็นไซส์ 12 เซนทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ และตัวเคสตัวนี้นะครับผมตัวด้านล่างนะครับจะ support ได้แค่พัดลม 12 เซน2 ตัวนะครับ ด้านหลังเป็นได้สูงสุดอยู่ที่ 12 เซนนะครับ แต่ด้านบนนะครับสามารถใส่พัดลมได้สูงสุดอยู่ที่ 14 เซน2 ตัวนะครับ ก็สามารถหาพัดลมมาเปลี่ยนด้านบนได้นะครับด้านบนก็จะมีฟิลเตอร์กันฝุ่นมาให้อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ตามนี้เลย สำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับผมสามารถใส่ชุดลมที่มีความสูงอยู่ที่ 164 มิลได้นะครับ และเคสตัวนี้นะครับผมสามารถ support การ์ดจอได้ความยาวสูงสุดอยู่ที่ 330 มิลเลยนะครับ ตัวนี้โหใส่กันได้แบบสบายๆนะครับ ตัวยาวๆนะครับ ตัวนี้สำหรับเคสตัวนี้ผมไม่สามารถ support เมนบอร์ดที่เป็นไซส์ ATX ได้นะครับ ตัวนี้จะ support ได้แต่เป็น ITX และ MATX เท่านั้นนะครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาใส่ให้ดู จะ support ได้แต่ที่เป็นเมนบอร์ดขนาดเล็กเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ นี่จะใส่ให้ดูเลย ก็จะไม่สามารถใส่เป็นบอร์ดใหญ่ได้นะครับนี่ แล้วข้อเสียของเคสตัวนี้นะครับ ก็ไม่สามารถติดตั้งชุดน้ำที่เป็น 2 ตอนได้นะครับ ตัวนี้ได้แต่ sink ลมอย่างเดียวนะครับสำหรับเคสตัวนี้นะครับ แต่ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่อยากได้เคสเล็ก ๆ และประหยัดพื้นที่นะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนของ part ด้านหลังกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะเลย เรามาดูส่วนของตัวหลังเคสกันเลยนะครับโอเคเรามาแกะดูกันเลยครับโดยตัวหลังเคสนะครับก็จะมีนี่ครับถุงน็อตแถมมาให้พร้อม cable tie นะครับครบชุดเลยนะครับตัวนี้แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับและเคสตัวนี้สามารถ support ฮาร์ดดิสก์ได้ทั้งหมด2ลูกนะครับและ SSD ได้2ลูกนะครับตัวนี้แต่ว่าช่อง SSD กับช่องฮาร์ดดิสก์1ช่องจะเป็นช่องเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกใส่ได้ครับจะใส่ฮาร์ดดิสก์หรือว่าจะใส่ SSD นะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟ test ของตัวพัดลมกันเลยนะครับตัวนี้นี่แบบนี้เลยโดยพัดลมที่แถมมาให้กับเคส Montech CX200M ตัวนี้นะครับผมทั้งหมด5ตัวจะเป็นพัดลมที่มีไฟ RGB นะผมไม่สามารถปรับแต่งสีไฟได้นะครับและไม่สามารถคุมรอบพัดลมได้นะครับตัวนี้แต่รอบพัดลมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมลมค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่ชอบไฟพัดลมเราสามารถกดสวิตช์ตัวนี้เพื่อปิดไฟได้นะครับแต่พัดลมก็ยังทำงานอยู่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ review case จากทางแบรนด์ antec รุ่น CX200M นะครับเป็นเคส mini tower นะครับและที่สำคัญเป็นเคสเล็กที่ราคาไม่แพงด้วยนะครับผมและให้พัดลมจุกๆถึง 5 ตัวเลยนะครับตัวนี้ในราคาเพียง 1,590 บาทเท่านั้นนะครับจากทางแบรนด์ antec นะครับถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description เลยนะครับหรือจะมาสั่งซื้อได้ที่หน้าร้าน C.S.IT System นะครับผมมีสาขาอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับชั้น 2 ขึ้นลิฟต์ฝั่ง MRT ก็ถึงหน้าร้านเลยนะครับผมสามารถเอาเคสมาเปลี่ยนเอามาประกอบที่นี่ได้นะครับตัวนี้ และหากลูกค้าท่านใดต้องการให้เรา review สินค้าชิ้นไหนในคลิปต่อๆไปนะผมก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ review กันในคลิปถัดๆไปนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและข่าวสารดีๆจากพวกเราชาว C.S.IT System นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ